Yes กำลังใจเริ่มจากตัวเรา ตัวเราต้องมีกำลังใจก่อนนะครับผม ก่อนที่เราจะให้กำลังใจคนอื่น นะเพื่อนๆ กว่าเราจะผ่านมาได้ กว่าเราจะได้ตั้งค่าต่างๆ ดีใจมาก สมัยก่อนกว่าจะได้ตั้งค่าดาว โอ้โห ต้องห้าร้อยผู้ติดตาม ได้ตั้งค่าดาว หกหมื่น นาที ได้พอได้ตั้งค่าดาวแล้วดีใจก็ทำใหญ่เลย นี่แหละครับ เราคิดถึงตรงนั้น พอเสร็จแล้วก็หมดจากหกหมื่น หกหมื่นนาทีก็เป็นการสร้างรายได้แบบเนื้อหาเนาะ เออ เราก็มีพลังในการทำงานของเรา เช้ามาเราก็สปีด เอาเลย เปิดเครื่องปุ๊บ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเลย <laughs> ไม่ได้เป็นวิชาการอะไรนะ เล่าสู่กันฟังเฉยๆ เพราะไม่วิชาการไม่รู้หรอก เออ ไม่ค่อยรู้เรื่อง รู้อย่างเดียวคือลงมือทำ ทำไป ทำเท่าที่เราทำได้ เออ บางวันก็ตื่นเต้นนะ นอนไม่หลับ ตื่นมาตีสี่ เขาลุกขึ้นมาดูเพื่อน เออ ตีสี่นะ พอตีห้า ตีสี่ครึ่ง ตีห้า ส่งคลิป เออ ไม่ส่งตีสี่นะ ดูเพื่อน ดูอะไรรายละเอียดต่างๆ ดูกดดูกฎชุมชนว่าเขาห้ามอะไร อะไรเงี้ยมันภาพโป๊เปลือยอะไรหวาดเสียว เออ ต่างๆ เราดูแล้วห้าม อะไรเงี้ย อะไรที่มีข้อห้ามเราก็ไม่ทำ คือต้องคิดอย่างเดียวคือ หนึ่ง ดูแล้วมีความลื่นลม สบายใจ หัวเราะ ขำ เฮฮา แล้วเวลามีวิชาการมานะ มีเพื่อนให้วิชาการมาเนี่ยก็ดู เวลาเพื่อนๆให้มาหน้าฟีดนะ เขียนเรื่องการทำงานต่างๆที่ภาพนิ่งอ่ะเนาะ ก็น่าอ่าน อ่านเพลิน อ่านมันไปแล้วมันเพลินดีนะ มีความรู้สึกว่าเออ มันต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องอย่างนี้ เออ อะไรอย่างเงี้ย อืม เรามีความรู้สึกว่าเออ มันกว่าเขาจะผ่านมาได้เนี่ย นะ เพื่อนๆ อย่าไปคิดมากว่าเรื่องการสู้ต่อไป เราเดินมาไกลแล้ว เราเดินมาไกลแล้ว แต่ว่าเราอย่าไปคิดว่า อุ้ย แต่ละคน เพื่อนๆบางคนเขาอยู่เป็นหกปี เจ็ดปี แปดปี เออ หกปี ห้าปี อย่างผมก็ อุ้ย สองปีกว่า เออ จิ๊บจิ๊บ ไม่ได้คิดอะไรมากเหมือน ทำมันไปเรื่อยๆต่อไป เนาะ ให้กำลังใจ เพิ่มพลังกันด้วยเพื่อน ทุกคนต้องมีพลัง สู้และเดินหน้าต่อนะ เดินไปส่งคลิป คอนเทนต์ของเราไปทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด อย่างอื่นที่จะตามมา ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก เออ แต่คิดเยอะเรามันความคิดมันจะไม่เกิดในการทำคอนเทนต์มันไม่มัน <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขครับ เออ